วันนี้พี่ Jumjim จะพา น้องตองเจกับน้องนิวตันมาทำเสื้อมัดย้อมกัน วันนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะลูก
มีสี มีน้ำ มีหนังยางแล้วก็มี
เกลือไว้ทำอะไรลูก ใส่
น้ำ
นั่นเอาเทเลยจ้ะ เอาเท เลย เอาเทสีใส่ขวดเลือกเอา ต้องเทใส่เทดีๆนะอย่าให้หก อย่าให้หกนะ เทไปเลย
ให้หมดเลยเหรอคะ
ให้หมดเลยจ้ะ ให้หมดเลย เราก็เอาน้ำใส่ในขวดแล้ว
มันหกแล้ว
อย่าให้หกสิ เดี๋ยวมันสีมันเสียดาย น้องถือให้ดีสิ อย่าให้มันหก เดี๋ยวสีมันหมด เทบอย่าให้หกทำไม่ตรง อย่าให้หกเลยนิวตัน หกนิดหน่อยไม่เป็นไร แต่อย่าให้หกเยอะเสียดาย
คนมันลกเหลือเยอะแหละ
ครับอย่าให้หก พอแล้วเอาใส่เบาๆอย่าให้มันหกเสียดายสี เอาใส่เซ็ตปิดฝ้าเลยค่ะ ใส่เซ็ตปิดฝ้าเลย สีฟ้าปิดสีฟ้า สีเหลืองปิดสีเหลือง นี่นิวตัน สีอื่น
ตั้งสีใหม่ดิ
เราต้องเทไปเลยลูก
มาติด
อ๋อ เราต้องใส่เกลือด้วยนะ ใส่เกลือนิดนึง เอานิวตันอย่าเช็ดกับกางเกงนะ
ไม่
อย่าเช็ดกับเสื้อ เอาเสื้อออกมาก่อน นี่
เราจะไปล้างมือแป๊บนึง
เอาน้ำใส่ขันมาเลย ตองเราไว้หก เอาใส่เกลือนิดนึงลูก ใส่เกลือ
เท่านี้ได้ไหม
ได้ ใส่ไปเลย ปิดขวาเลย สีเหลืองก็ใส่สีเหลือง
ให้ตั้นใส่บ้าง
เอาตั้นวางไว้เลย ไว้ล้างมือ เอาตองเจใส่
ฟ้าเลย ฟ้าเลย
เอา
ทีนี้ตั้นใส่
เปิด เอาปิดป้าเลยลูก เอาตองนิวตันโอ้ยเลอะหมดเลย นิวตันเปิด นิวตันเปิดกว้าก่อน
จะ
<laughs>
ต่อไปเราจะทำลายการทำลายก้นหอยตองเจน้องตองเจหมุนเลยลูกหมุนให้มันแน่นๆแล้วก็หมุน หมุนช้าๆลูกช้าๆแล้วจัดกลีบด้วย นิวตันช้าๆจัดกลีบมันด้วยเอาหมุน หมุนช้าๆจัดกลีบมันกันเลยนิวตันจัดกลีบไปสวยๆครับ จัดกลีบไปสวยๆ
หมุนแล้ว
หมุนเลยค่ะหมุนหมุนให้เป็นวงกลมเลย จัดกลีบแบบนั้นเลยนิวตัน จัดกลีบสวยๆเลยลูก จัดกลีบด้วย หมุนหมุนให้เป็นวงกลมเลยนิวตันหมุนให้เป็นวงกลม หมุนให้เป็นวงกลม อ้าว หมุนให้เป็นวงกลมลูกให้เป็นวงกลมเป็นวงกลม เดี๋ยวให้เป็นให้กลมก่อน เราก็หมุนให้เป็นวงกลมเป็นวงกลมแล้วเราถอดช้อนส้อมออกเลยลูกถอดช้อนส้อมออกแล้วก็ยางรัด
อ๋อเร็วๆตัดมือ
อ้าวทำให้เป็นวงกลมลูกให้เป็นวงกลมแล้วยางรัดเลย ยางรัดเลยค่ะยางใส่เขา ยางรัดเลย
ก็จุ่มช่วยหน่อย
โอเคโอเคถึง ตอนนี้เด็กๆก็จะทำเป็นเอายางมัดเสื้อเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ไงเตรียมที่จะใส่สี อ้าวเอาหยอดสีเลยเอาสีอะไรเปิดฝาก่อน เปิดฝาแล้วก็หยอด ย้ายหกย้ายหก เปิดได้ไหม
เหมือนไม่ได้
แข็งปุ๊กเลยเหรอ เอาสีหยอดลงไปเลย เอาหยอดเลย หยอดไปเลยหยอดเป็นซีก โอเคให้น้ำมันให้น้ำมันเข้าเหมือนของพี่นิวตันนะ ย้ายเลอะนะ นี่หยอดได้เป็นลูกๆเหมือนของพี่นิวตันน่ะ เริ่มหยอด ของตองเจเม็ด
ก็ใช้ที่นี่แหละ
เอาอย่าให้โดนเสื้อ เอา นี่เด็กๆก็เริ่มทำกันใส่สีเลย ผ้าตองเจไม่น้ำไม่ซึมอ่ะ เอาเดี๋ยวต้องเอาใหม่ใหม่ตองเจอย่าเพิ่งหยอดน้ำมันไม่ซึมเอาเสร็จแล้วก็เอาใส่ถุงจ้าเอาใส่ถุงไว้เลยบ่มไว้ สักหนึ่งคืนแล้วเราค่อยแกะดูนะผูกปากถุงให้แน่นจ้ะ เราให้สีเข้าไปข้างในให้แน่นเลยแล้วเราก็ค่อยมาดูกัน เสื้อมัดย้อมของฝีมือเด็กๆเสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมลูก
สวยค่ะ
นี่เสร็จแล้วเสื้อมัดย้อม ฝีมือเด็กๆทำ มีหลายสี เด็กๆทำกัน มีสีฟ้า สีฟ้าลายนี้ก็สวยนะลูกนะ
ตอนนี้ชอบอะไร
นี่ ชอบหัวใจเหรอลูกไหนดึงมาดูดิ ลายหัวใจ เป็นหัวใจไหมลูก
เป็น
โอเค สวยงาม เดี๋ยวตากให้แห้งก่อนนะ นี่เสร็จแล้ว